กรดไขมันใดมีจุดหลอมเหลวสูงที่สุดครับ สูงที่สุดก็แปลว่า ขึ้นอยู่กับจำนวนอะตอมของคาร์บอนและตอนนี้ เพราะมันเป็นอิ่มตัวหมด คาร์บอนมาก จุดหลอมเหลวก็ต้องสูงกว่าคาร์บอนน้อยครับ แล้วข้อไหนคาร์บอนมากที่สุดแล้วครับ A เห็นไหมครับ17ครับ17เห็นไหม B เท่าไหร่ครับ15ดูตัวหน้านะ13 11ครับ เพราะนั้นก็ต้องเป็น A ครับ ทันนะครับเห็นไหมถ้าเป็นกรดไขมันอิ่มตัวเหมือนกัน ดูที่จำนวนอะตอมของคาร์บอน แต่ถ้าเป็น กรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว ไม่อิ่มตัวจะมีจุดหลอมเหลว ต่ำกว่าอิ่มตัวนี่ต้องระวังเลยไม่อิ่มตัวต้องมีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าอิ่มตัว เรียบร้อยนะ ต่อไปครับนักเรียนครับดูข้อต่อไปครับ ต่อไปข้อที่42ครับข้อที่42บอกว่า จากการทดลองพบว่าไขมันชนิดหนึ่งมีจุดหลอมเหลวต่ำมากเลย ท่านคิดว่าไขมันชนิดนั้นจะมีร้อยละของกรดไขมันชนิดใดมากสุด จากข้อมูลที่โจทย์ให้นั้น อิ่มตัวหมด ตอนนี้จุดหลอมเหลวสูงคาร์บอนมากจุดหลอมเหลวสูงคาร์บอนน้อยก็ตกจุดหลอมเหลวต่ำสิครับ เพราะฉะนั้นคาร์บอนน้อยที่สุด กรดไขมันอะไรล่ะครับเราก็มาดูข้อมูล D dog ครับ เห็นไหม11 D dog ครับ เพราะฉะนั้นจึงตอบ D ครับ ตอบข้อที่4ทันไหมครับ ต่อไปครับ ข้อที่43ครับ สารข้อใดคือสารตั้งต้นที่ใช้เตรียมไขมัน สารตั้งต้นที่ใช้เตรียมไขมัน1กรดไขมันกับด่างครับ เตรียมไม่ได้แน่2กรดอะมิโนกับแอลกอฮอล์กรดอะมิโนเป็นโปรตีน อย่าลืมนะต้องอยู่ในโปรตีน กรดอะมิโนที่จะมาอยู่ในโปรตีนนั้นจะต้องเป็นกรดอะมิโนแบบไหนล่ะอ้าวดูนิดนึง นักเรียนมาดูนิดนึงนะครับ กรดอะมิโนนั้น จะต้องมีสูตรเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กรดอะมิโนนั้นจะต้องมีหมู่อะมิโน หมู่นี้เราเรียกว่าหมู่ อะมิโน หมู่นี้เราเรียกว่าหมู่อะมิโน กับอีกหมู่หนึ่ง หมู่เนี้ย เราเรียกว่าหมู่คาร์บอกซิล หมู่ คาร์บอกซิลจำได้ไหม หมู่คาร์บอกซิลที่เราได้เรียนแล้วหมู่คาร์บอกซิล หมู่นี้เป็นหมู่ที่หนึ่ง หมู่นี้เป็นหมู่ที่สอง หมู่เนี้ยจะบอกว่าเป็นกรดครับ จะบอกว่าเป็นกรดหมู่เนี้ยจะบอกว่าเป็นเบสครับ และสำคัญที่สุดก็คืออะไรครับ หมู่อะมิโนกับหมู่คาร์บอกซิลจับอยู่ที่คาร์บอนอะตอมเดียวกันครับ เราจะนับจากคาร์บอน ในหมู่ของคาร์บอกซิลออกมาตำแหน่งที่หนึ่งเขาเรียกว่าแอลฟา ตำแหน่งที่สองเขาเรียกว่าเบต้า ตำแหน่งสามก็แกมมา โอเมก้าไปเรื่อยๆมิดโดไซโกโรเล็กก็แล้วแต่นะ แต่ต้องนับจากตำแหน่งของหมู่คาร์บอกซิลเป็นหลักครับ นับมาตำแหน่งแรกเขาเรียกตำแหน่งแอลฟา เพราะฉะนั้น กรดอะมิโนต้องเป็นกรดอะมิโนชนิด alpha amino acid นะครับ ต้องเป็นชนิด alpha amino acid alpha amino acid คือ amino group หมู่อะมิโนกับหมู่คาร์บอกซิลจับอยู่ที่คาร์บอนอะตอมเดียวกันครับ เราเรียกว่า alpha amino acid ตัวเนี้ย เราเอาไปสร้าง โปรตีนได้ครับ นะครับ ซึ่งเราได้ศึกษาต่อไป กรดอะมิโนชื่อเป็นกรด จำให้ดีนะนักเรียนนะ กรดอะมิโนเนี่ยชื่อเป็นกรด แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นกรดครับ กรดอะมิโนเนี่ยชื่อมันบอกว่าเป็นกรดนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นกรด เป็นอะไรล่ะครับ นักเรียนลองมาดู ถ้าหมายเลขหนึ่ง หมู่กรดเท่ากับหมู่เบส หมู่คาร์บอกซิลเท่ากับหมู่อะมิโน กรดอะมิโนตัวนี้เป็นกลางครับ แต่ถ้าหมู่ คาร์บอกซิล มากกว่าหมู่อะมิโนกรดอะมิโนตัวนี้ เป็นกรดครับ เช่น ไกลซีนเนี่ยเป็นกลาง กรดกลูตามิกทำผงชูรสเป็นกรดเห็นไหม แต่ถ้าหมู่ อะมิโนมากกว่าหมู่คาร์บอกซิล กรดอะมิโนตัวนี้ ละลายน้ำจะแสดงสมบัติ เป็นเบสครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้อง จำไว้ว่า กรดอะมิโนที่เรามาสร้างโปรตีนได้นั้นต้องเป็นกรดอะมิโนชนิด alpha amino acid alpha amino acid ก็คือ amino group กับ carboxyl group จับอยู่คาร์บอนตัวเดียวกัน แล้วกรดอะมิโนนั้นจะเป็นกลางเป็นกรดเป็นเบสก็ได้ ถ้าหมู่หนึ่งมากกว่าหมู่สอง เป็นกรด ถ้าหมู่สองมากกว่าหมู่หนึ่ง เป็นเบสถ้าหมู่หนึ่งเท่ากับหมู่สอง เป็นกลางครับนักเรียนครับ อย่าลืมนะครับ จากนั้นแล้วเราจะได้ศึกษาต่อไปในตอนต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูโจทย์ต่อครับ เรามาดูโจทย์ต่อเลยข้อใดคือสารตั้งต้นที่ใช้เตรียม ไขมัน กรดไขมันทำยากับด่างนี่เตรียมไขมันไม่ได้ กรดอะมิโนกับแอลกอฮอล์โห ไม่ได้เป็นอันขาด กรดอะมิโนกับกลีเซอรอล จะเตรียมไขมันได้ต้องมีกลีเซอรอล เพราะมันเป็นพวกไตรกลีเซอไรด์ ต้องมีกลีเซอรอล มีกลีเซอรอลแล้วเป็นพวกไตรกลีเซอไรด์ไตรไดกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์มันก็จะต้องบอกถึงจำนวนกรดไขมันครับ เพราะฉะนั้นจึงตอบข้อที่4ครับ ต้องเกิดจากกรดไขมันรวมกับกลีเซอรอลครับ ทันนะครับ ต่อไป 44 44 น้ำมันชนิดใดครับ ต่อไปนี้ เมื่อตั้งทิ้งไว้ในอากาศนานๆเท่ากันจะมีกลิ่นเหม็นหืนง่ายที่สุดครับโหระวังเลยนะครับ น้ำมันหมูครับ น้ำมันถั่วเหลืองครับ น้ำมันมะพร้าวครับ น้ำมันลำผสมกับน้ำมันปาล์มครับ เห็นไหมครับ อยู่ในแบบเรียนทั้งนั้น น้ำมันพืชกับน้ำมันสัตว์อันไหนเหม็นหืนง่ายกว่ากันที่จริงแล้วต้องเป็นน้ำมันพืช แต่ปรากฏว่าในธรรมชาตินั้นนะครับ น้ำมันพืชนั้นมีวิตามินอ ีสามารถที่จะป้องกันการขัดขวาง การเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันตรงคาร์บอนคาร์บอนพันธะคู่กับ ไฮโดรไลซีสตรงหมู่ที่เป็นอัลคอกซีคาร์บอนิล ถ้ามันไม่ป้องกันนะมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันตรงตำแหน่งคาร์บอนคาร์บอนพันธะคู่ แล้วมันสลายตัวให้สารอัลดีไฮด์ หรือมันเกิดปฏิกิริยาโดนน้ำเกิดไฮโดรไลซีสตรงหมู่ที่เป็นอัลคอกซีคาร์บอนิลจะได้กรดอินทรีย์ เพราะฉะนั้นตัวที่เหม็นหืนก็คืออัลดีไฮด์กับกรดอินทรีย์ แต่ปรากฏว่าในน้ำมันพืชนั้นมันมีวิตามินอีป้องกันการเหม็นหืนจึงทำให้น้ำมันหมูครับ เหม็นหืนง่ายกว่า ต่อไปครับ45การเปรียบเทียบสมบัติของไขมันหรือน้ำมันจากพืชและจากสัตว์ น้ำมันจากพืชมีสมบัติใดมากกว่า น้ำมันจากสัตว์ครับ การเปรียบเทียบสมบัติของไขมันหรือน้ำมัน จากพืช และจากสัตว์เนี่ย น้ำมันจากพืชมีสมบัติในข้อใด มากกว่าน้ำมันจากสัตว์ครับ ต้องรู้เลยนะครับ